สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะกุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีต้นนี้ของกุหลาบแดงกันนะคะ นี่ค่ะ ใบใหญ่มากแล้วก็พุ่มโตมากเลยนะคะ แล้วก็สูงด้วยนะคะ อยู่เหมือนต้นไม้เอ่อเป็นพุ่มใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ใบดกมากๆนะคะ ปลูกใส่ถังแตกๆแบบนี้เองนะคะ เพื่อนดูนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถังน้ำที่ แตกๆนะคะ ปลูกแบบนี้เองนะคะ แล้วดูนะคะเนี่ย กอใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็พุ่มขนาดนี้เลย นะคะเนี่ย เยอะขนาดนี้เลยนะคะ และนี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีทำว่า กุหลาบแดงทำยังไงทำไมพุ่มเขาใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ใบดกขนาดนี้เนี่ยแหละค่ะ บอนสีต้นนี้ก็จะเป็นบอนสีนางไหมนะคะ ที่พุ่มใหญ่มากๆนะคะเนี่ยค่ะ ใหญ่จริงๆเลยนะคะ และกุหลาบแดงทดลองต้นนี้นะคะ สวยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่ากุหลาบแดงใช้อะไรบำรุงทำไมถึงกอใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ใบดกขนาดนี้ และวิธีเลี้ยงเลี้ยงยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ และนี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ กุหลาบแดงก็จะมาเปลี่ยนให้สวยนะคะ โดยทำวิธีเดียวกันกับต้นที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเห็นไหมว่าต้นนี้เมื่อก่อนจะเล็กมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำการให้ ทำใหม่ให้เขาแตกกอเร็วกว่านี้นะคะ โดยการที่เพื่อนๆจะสังเกตว่าบอนสีของทุกคนนะคะ ก็จะอยู่แบบลึกนะคะ กระถางเนี่ยจะอยู่ลึกเกินไป นะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยจะแทงหลอดนะคะโตช้าประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็เอามาทำแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่า เขาจะไม่รอดนะคะ นี่ค่ะ อ่า เนี่ยเราดึงออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ดินข้างล่างอ่ะมันจะแข็งแล้วก็แน่นมากๆนะคะ เนี่ย ดินแน่นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอดินแน่นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ารากบอนน่ะจะไม่เดินเลยเห็นไหมคะ เนี่ย เพราะว่า เขาก็จะโตช้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ โอ้โห นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เพราะราก ดินจะแข็งจนจน อ่าไม่เดินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนดินใหม่นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าใช้ดินตัวเดิมได้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆมีมะพร้าวสับใช้มะพร้าวสับนะคะ แต่ว่าวันนี้กุหลาบแดงใช้ดินตัวนี้นะคะ ผสม นี่ค่ะ ใช้ดินตัวนี้นะคะ อันนี้ เป็นดินที่ต้นปาล์มนะคะเนี่ยเป็นชิ้นแบบนี้เราก็ใส่ลงไว้ข้างล่างนะคะ ที่เป็นรังๆแบบนี้ที่ไม่แน่นนะคะเราก็ใส่ลงไป เพราะว่าเขาจะได้ ไม่แน่นนะคะเอาที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะรองไว้ด้านล่างเลยนะคะ นี่ค่ะ รองเอาไว้นะคะ นี่ค่ะจากนั้นเราก็พรวนดินตัวนี้ผสมเข้ากัน นะคะ ผสมดินเก่านะคะเราไม่ต้องทิ้งนะคะเพราะว่าดินบางทีเราก็ไม่มีนะคะบางคน หาดินยากนะคะเพราะฉะนั้น เราก็ดินตัวนี้ใส่ลงไปนะคะ และเมื่อเราใส่ลงไปประมาณนี้นะคะเราก็นำบอนสีของเรานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะเนี่ย จะอยู่แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำดินตัวนี้ใส่ลงไป ดินตัวนี้จะเป็นดินที่ ไม่แน่นนะคะเพราะว่าเป็น เขาเรียกว่าฝอยปาล์มฝอยเฟิร์นนะคะอยู่ด้วยนะคะ อ่านี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อทุกคน ได้แบบนี้แล้วนะคะ เนี่ย หน้าตาของเขานะคะก็จะออกมาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาทำสูตรบำรุงให้เขาใหม่นะคะ โดยการที่ทำใหม่เลยนะคะ และเมื่อเพื่อนๆทำแบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆหาเปลือกไข่นะคะเปลือกไข่ที่เราใช้และเราเก็บเอาไว้แล้วก็นำมาบดละเอียดอันนี้ยังไม่ละเอียดนะคะเพื่อนๆทำให้ละเอียดกว่านี้นะคะเอาไปบดก็ได้นะคะให้ละเอียดกว่านี้นะคะอันนี้ก็คือทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะแล้วเราก็โรยแบบนี้นะคะ โรยไว้แบบนี้ ด้านบนนะคะ อันนี้ก็คือการการเชื้อราบ้างอะไรบ้างได้ดีมากๆนะคะเพราะว่าดินของเราเนี่ย จะอยู่หน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ดิน นะคะกลบไปนิดนึงนะคะกลบแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แค่ด้านบนนะคะไม่ต้องใส่ข้างล่างก็ได้นะคะเพราะว่าเวลาเรารดน้ำเขาก็จะเด็ดๆลงข้างล่างนะคะหลังจากนั้นนะคะทุกคนเตรียมน้ำมาเลยนะคะหนึ่งถังแบบนี้นะคะ น้ำหนึ่งถังนะคะ อ่า น้ำที่เราต้องการจะรดนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าใส่อะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นนะคะเพื่อนๆก็ นี่มีน้ำปลาร้านะคะใส่ลงไปประมาณสองฝา น้ำสองฝานะคะ น้ำปลาร้านะคะ ทุกท่านอย่าลืมนะคะ น้ำปลาร้าสองฝา แล้วก็ ไข่นะคะ ไข่หนึ่งใบนะคะ ทุกคน ไข่นะคะขาดไม่ได้เลย นะคะ ไข่นี่ขาดไม่ได้นะคะ ของกุหลาบแดงเนี่ยก็คือจะต้องทำสูตรนี้นะคะ ถึงจะโอเคนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ ตีให้เข้ากันเลย นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง นะคะ ใส่แบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือสูตรเร่งด่วนนะคะ สูตรเร่งด่วน แล้วก็เพื่อนๆเตรียม เครื่องดื่มมาหนึ่งฝานะคะ อันนี้คือใส่ลงไปในนี้นะคะ ใส่ลงไปในไข่เลย นะคะ แล้วก็คนๆคนๆแบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับหนึ่งต้นนะคะ บอกเลยสำหรับฟื้นฟูแบบหนึ่งต้น ต้นไหนที่ทุกคนคิดว่าอยากให้สูตรเร่งด่วนทำแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ช้อนนี่ไม่โอเคนะคะ แล้วเพื่อนๆก็นำน้ำตัวนี้นะคะ โรยแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็โรยลงไป อันนี้สำหรับสูตรเร่งด่วนนะคะ เนี่ย สูตรเร่งด่วน อยากให้เขาแตกกอไวๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆนำผงชูรสมานะคะ หนึ่ง ครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปในนี้ นะคะ ถ้าเราใส่แบบนี้นะคะ เขาจะรั่วเยอะไป เพราะฉะนั้นเราก็ทำแค่ ประมาณนี้นะคะ แล้วเนี่ยค่ะ เราก็ลดลงไป ถ้าแบบนี้นะคะ เราก็กะปริมาณได้นะคะว่า เนี่ย น้ำก็จะไม่ไม่ออกไปจากกระถางเยอะนะคะ แล้วก็บอนสีก็จะได้กินอาหารแบบสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ อ่า นี่แหละค่ะ แล้วเพื่อนๆรอดูประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ หนึ่งอาทิตย์เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างเลยว่าบอนสีนะคะ จะแตก หลอดขึ้นมาเยอะมากๆ ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ อันนี้น้ำซึมเราก็เพิ่มได้อีกนะคะ แล้วก็วางไว้ตรงที่ในร่มแต่ว่าให้โดนแสงแดดช่วงเช้านะคะ นี่ค่ะ ทำไว้แบบนี้นะคะให้เขาแทงหลอดขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์นะคะเพื่อน หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์นะคะเพื่อนๆมาทำสูตรเร่งสีให้เขานะคะเพราะว่าบอนสี นางไหมต้นนี้สีก็จะสวยมากนะคะให้ร้อยเขาแตกหน่อภายในหนึ่งอาทิตย์เราก็มาเร่งสีให้เขาเพื่อนๆเตรียมน้ำร้อนมานะคะหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยกาแฟนะคะ กาแฟนะคะเพื่อนๆ กาแฟจะเป็น ยี่ห้อไหนก็ได้ขอให้เป็นสูตรสำเร็จนะคะ และเนี่ยค่ะ นี่กาแฟนะคะ สูตรสำเร็จตัวไหนก็ได้นะคะไม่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 ได้เฉพาะนะคะแต่ขอให้เป็นสูตรสำเร็จนะคะเพราะว่าเขาจะมีครบอยู่ในนี้นะคะ นี่ค่ะ พอได้กาแฟหนึ่งแก้วนะคะ เราก็มาทำสูตรผสมเหมือนเดิมนะคะหนึ่งอาทิตย์ก็คือ มีน้ำปลาร้าหนึ่ง หนึ่งฝาสองฝาก็ได้นะคะดูตามสมควร แล้วก็เราก็ต้องดูต้นด้วยนะคะหลังจากนั้นเราเตรียมน้ำมาประมาณสองลิตรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่กาแฟตัวนี้ลงไป นะคะ เนี่ยกาแฟนะคะ ใส่กาแฟลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ดูละ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสที่ว่านะคะภายในหนึ่งอาทิตย์นะคะเราก็เสริมได้อีกนะคะประมาณนี้นะคะใส่ลงไปเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะหนึ่งฝาด้วยนะคะหนึ่งฝานะคะ อ่าหนึ่งฝานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปรดเพิ่มสีกันนะคะไปเพิ่มสีให้เขา กันกันต่อเลยนะคะ และนี่ค่ะ หลังจากหนึ่งอาทิตย์นะคะเขาก็ได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็เพื่อนๆก็ใช้น้ำตัวนี้นะคะ รดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะน้ำตัวนี้นะคะที่ทำเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เราทำสูตรเพิ่มสีนะคะเพิ่มลงไปนะคะ เนี่ย ใส่ลงไป นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะอ่า นี่แหละค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนเพื่อนๆจะได้ผลลัพธ์ ที่สุดอลังการมากๆนะคะ บอนสีของเพื่อนจะสวยมากๆแล้วก็แตกกอเต็มมากๆแต่ว่าอย่าลืมวางไว้ในร่มที่โดนแสงแดดช่วงเช้านะคะอย่าให้ทนแดดจัดมากนะคะให้โดนแดดช่วงเช้าที่กำลังส่องถึงประมาณสัก สองชั่วโมงนะคะจะออกมาสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไปดูต้นนู้นกันค่ะ และนี่ค่ะ เขาก็จะแตกออกมาเป็นพุ่มแบบนี้เลยแล้วใบใหญ่มากนะคะก้านก็ใหญ่นะคะแล้วดูสวยมากๆเลยนะคะนี่คือด้านด้านบนที่แตกกอเยอะขนาดนี้นะคะ นี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะกุหลาบแดงลองทำมาหลายสูตรนะคะแล้วก็ อ่าสูตรนี้นะคะสีก็จะออกมาสวยด้วยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าสวยมากๆนะคะ สีสดนะคะแต่ว่าโดนแสงแดดในยามเช้าๆนิดนึงนะคะจะออกมาสวยนะคะ นี่แหละ ผลลัพธ์นะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ นี่เห็นไหม ใบก็ใหญ่นะคะนี่ใบใหญ่มากเลยนะคะ สุดอลังการมากๆค่ะดูนะคะสี สีก็สวยนะคะนี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะพุ่มก็ใหญ่มากๆสูตรนี้เพื่อนๆลองทำได้เลยนะคะแตกแน่นกระถางเลยอะค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ เยอะขนาดนี้จริงๆนะคะบอกเลยว่าสุดยอดสูตรนี้นะคะลองทำดูได้เลยนะคะไม่เช่นนั้นเพื่อนๆจะไม่มีบอนสีปลูกนะคะไม่มีที่จะปลูกบอนสีว่างั้นเถอะนะคะเพราะว่าแตกกอเต็มแล้วก็ใบดกขนาดนี้นะคะของกุหลาบแดงเนี่ยก็คือไม่อยากขยายเยอะเพราะว่า ไม่มีที่จะปลูกนะคะเอาแค่สวยๆพอไม่กี่พุ่มนะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับนะคะลองไปทำกันดูนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกันเอาไว้นะคะเคล็ดลับดีๆก็จะนำมาบอกกันเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ